สวัสดีครับผมสวัสดีเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็บ่อยากสบายบ่อยากปานใดเนาะเป็นอยากเป็นหวัดเป็นไอในบัลลังก์เอ้ย
ว่า
ครับ อยากเป็นหวัดเป็นไอในแบบว่าอากาศมันเปลี่ยนไวซุมื้อนี้ฝนตกในแดดฝนตกแดดเนาะอ่ามื้อนี้ก็เดือนนี้ก็หยุดไป สองสาม มื้อนี่พี่น้องแบบว่าบ่สบายว่าหั่นเนาะเป็นไข้หวัดลงคอพี่น้องแบบว่าไอไอเป็นหยุดงาน สองสาม มื้อมื้อนี้กำลังนั่งตากแดดเด้อพี่น้องนี่แดดๆอยู่เทิงนี่เนาะนี่แหละชีวิตแรงงานลาวอยู่ในประเทศไทยพี่น้องเริ่มจะใกล้ฮอดเดือนเมษาเริ่มเริ่มฮอดอ่าเทศกาล
สงกรานต์แล้วเนาะ
สงกรานต์แล้วแฮงฮ้อนเด้พี่น้องแฮงฮ้อนแฮงฮ้อนคักมื้อนี้ก็บ่ได้มากับผู้ใดมาบ่ได้มาผู้หนึ่งผู้เดียวพี่น้องมาครับบ่าวหลังแน่ใจ channal คือเก่าพี่น้องเนาะนี่ให้ได้พี่น้องรับชมรับฟังเบิ่งเพิ่นหน้าบ่าวหลังเลยพี่น้องเนาะบ่าวหลังก็นั่งไปกับไปอยู่เนาะฮ้อนแดดไปนำกันพี่น้องอ๋อรถก็เต้นแฮงเลยบ่าวหลังเอ้ย
ขึ้นโอ้ลุงนาถวันโทม
อ๋อ
เอฟ ซี บ่าวอิวไทยลาวเบิร์ดสกุลสุพลสวัสดีครับ
เออบ่าวหลังไปส่งน้ำแข็งอยู่ไสนี่ซอยหยังนี่
อ่าตอนนี้กำลังสิไปส่งน้ำแข็งอยู่ประชาชื่นซอยเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อไปส่งน้ำแข็งอยู่ประชาชื่นซอยเจ็ดพี่น้องเอ้ยบ่าวหลังสิเว้าให้ฟังเมื่อคืนนี้บ่าวหลังไปถ่ายคลิปกับบ่าวแจ๊บไปถ่ายคลิปกับบ่าวแจ๊บพี่น้องบ่าวบ่าวแจ๊บพาบ่าวหลังไปเบิ่งทางแบบว่าเพิ่นขยายถนนพุ่นทางของประปาเห็นบ่ไปอยู่ทางไหนเอ๋อมีแบบว่ารถเครนปั่นจันจังซี่นี่มาว่าเพิ่นการแบบว่าการก่อสร้างเออการก่อสร้างแหละการเทคโนโลยีอยู่ในประเทศไทยนะว่าบ่อยู่นะ
บ่ อืม อยู่ไสอ อ อืม
สุดยอดเมื่อคืนนี่ไปพ้อเครนโอ้ยนั่งอยู่เลยโอ้
เคสเนี่ยได้ว่าเคสอะตัวเขายกน่ะบ่
เคน อืมก็คือว่าว่า
ยกเหล็กยกของบ่เขาเอิ้นเคสว่ายาวๆนั่นน่ะเออ
แมนแมนแมนอันยาวๆที่ว่ามันยืดออกอ่ะเออ
อืมยาวสูงอีหลีแม่นบ่
แล้วก็ยัง โอ้ยสูงไหล
หลายเมตรอยู่เนาะ
หลายเมตรแล้ว ไปแล้วก็ไปเข้าไปถนนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่นะได้ต่อไปทางแจ้งวัฒนะนะได้ตัดไปเอาเดี๋ยวคลองปลาไปนะ
อา อา
เข้าไปนะนี่โอ้โหสวยงามคันใครอยากเห็นไปเบิ่งคลิปบ่อลังนะสุดยอดพี่น้องถนนในประเทศไทย
เออช่องอะไรช่องบ่หลัง
บ่อลังนะจะคิดจนฝันว่าอยากยืมถนนประเทศไทยจักเส้นหนึ่งไปให้
โอ
ลาวไปให้บ้านบ่อลัง
้อยากยืมถนนประเทศไทยนี่ไปไว้อยู่ที่ประเทศลาวว่าซั่นซะ
เออเออคำว่ามันเป็นไปได้เออจักเส้นหนึ่ง
จักเส้นหนึ่ง โอ้ยืมได้บ่เฮ้ย
เออ โอ้ยมันยืมบ่ได้ ว่ามันหอบก็ได้
ความงามของถนนของเพิ่นแม่นบ่ความงามแม่นบ่
แม่น
มันแตกต่างกันแนวใดถนนอ่าจากว่าต่างแต่ว่าจากประเทศเพื่อนบ้านกับประเทศไทยมันแตกต่างกันแบบใดแน่เนาะ
โอ้มันก็แตกต่างกันหลายแหล้วบ่เอียวก็คือว่าทางบ้านบ่ลังก็มีแต่ทางหินแห่
บ่ บ่
ภาษาไทยก็คือว่าทางลูกรังนี่นะพี่น้องนะมีแต่ขี้หินขี้
บ่ สีแดงๆอะนะ
ปูน เออขี้หินขี้ปูนแต่ว่าอยู่พี่มีบ่ทางลูกรังตั้งแต่บ่ลังย่างมาตั้งแต่บ่ลังมาเห็นกันอยู่ประเทศไทยน่ะบ่ลังยังบ่ได้เหยียบดินสักเม็ดเลยพี่น้องก็คือแบบว่ามีคนกีดบุกคนกีดอย่างเดียว
ขี้ฝุ่นน่ะ อ่าตกคือว่า อยู่พี่บ่มีบ่ถนนดินแดง
โอ้ย
มีเนาะนอนอยู่ในกรุงเทพมีถนนดินแดงเนาะ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ถนนในกรุงเทพน่ะถนนดินแดงน่ะ
อ๋อที่ว่าเพิ่นฮ้องว่าดินแดง
ถนนดินแดงแต่ว่าไม่ไม่มีดินแดงนะครับแต่ว่ามีคอนกรีตแล้วปูยางนะครับลาดยางครับ
เออ แต่ไม่มีดินแดง มีคอนกรีตเบิดเบาอยู่
นี่
โอ้
เห็นบ่
ก็ยังว่าได้แต่ชื่อมันซื่อๆแต่ว่าในสภาพจริงก็คือว่าบ่มีได้บ่อยู่ได้
โอ
เออ้
บ่มีเนาะ
ในชีวิตจริงก็แปลว่าในถนนที่ว่าว่าเพิ่นฮ้องว่าถนนดินแดงน่ะลองไปเบิ่งดูถนนดินแดง
โอ
แต่หาถน้นดินแดงบ่มี
อ่า
ซื้อมันซื่อๆคน อันนี้บ่าวหลังก็มาฮอดไปทางซื่อซอยเจ็ดพี่น้อง
ซอยเจ็ดเลยพี่น้องเนาะซอยเจ็ด
บ่อยู่บรรยากาศ
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าเนาะ
โอ้ยไป
ที่ว่าบ่อิวบางคนก็ถามว่าวิวไปไสเนาะคือบ่ได้ลงคลิปอันเดือนนี้สองเดือนเนาะก็คือโทรศัพท์ที่ว่าความจำเต็มหรือว่าของโทรศัพท์บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องมันเก่าเนาะ <coughs> บ่อิวก็บ่อยากอยากเป็นหวัดเป็นไอเนาะก็ ย้อนว่ายังบ่มีเงินซื้อเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเราเอาเงินไปซื้อแนวใหม่ อันนี้โทรศัพท์ก็ยังบ่ได้ถือเนาะว่าสิกลับบ้านอยู่เดะสงกรานต์กลับบ้านแล้วก็กลับมาจั่งสิหาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอันนี้ก็เพิ่นขายหยังบ่รู้เนาะพี่น้องขายข้าวขายหยังเนาะเพิ่นเนาะเพิ่นการทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยเนาะการเอาชีวิตรอดในประเทศไทยเนาะต้องขยันเนาะพี่น้องขยันเดะคือบ่หลังนี่ขยัน เนาะ บ่หลังความฝันก็อยากได้หลายหลายอย่างได้เรือนได้รถได้หยังเนาะ อันนี้สิถามว่าแต่ตอนนี้เพิ่นความฝันของเพิ่นจะได้หยังแหน่เนาะ เออบ่หลังความฝันเจ้าจะได้หยังแหน่เดี๋ยวนี้อยู่ในสมองว่าอยู่ในหัวคิดความฝันเจ้าจะได้หยังแหน่
ความฝันน่ะบ่โอ้ยอยากได้เรือนจักหลังหนึ่งแล้วก็อยากได้เอออยากได้เรือนจักหลังหนึ่งแม่นๆแล้วก็อยากได้ที่เป็นที่หนึ่ง
อืม เรื่องหลังใหญ่ๆเนาะหรูๆเนาะ ที่ดิน โอ้อันเดี๋ยวนี้เก็บเงินได้เฮือนจักเท่าใดแหละเนาะ
เออ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่บ่อยู่กำลังสร้าง
สร้างหลังสร้างเฮือนหลังใหญ่เนาะ
อืมกำลังสร้างอยู่
ซื้อที่ได้จัก เฮกตาร์ได้จักนั่นแหละ
บ่าวหลังก็บ่รู้คือกันแต่ประมาณนั้นปลูกเรือนได้ประมาณสองหลังสองหลังกว่าๆนะ
โอ้ชื่ออยู่ไสเนาะ
ซื้ออยู่บ้าน
อยู่ไสอยู่ต่างจังหวัดบ่ หรือว่าอยู่บ้านบ้านบ้านบ่หลังอยู่ไสเนาะบ้านบ่หลังอยู่จังหวัด
อยู่บ้าน อยู่สวรรค์อยู่
จังหวัดชัยภูมิบ่
อยู่สะหวันนะเขต
อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิบ่ อ๋ออันนี้คือมา มีน้ำแข็งพี่น้องเนาะ ลงน้ำแข็งมาส่งครับผม น้ำแข็งครับ น้ำแข็งมาส่ง อันนี้คืออื่น ฮะ ไม่เอาใช่ไหม
บ่แต่
เพิ่นว่าบ่เอาน้ำแข็งเนาะพี่น้องเราบอกพี่ก่อน
เราบ่เอา เนาะ
เขาเราว่าบ่เอาวันศุกร์พู้
เอาวันนี้วันอะไรวะ
วันพฤหัส
เอาเลยรู้วันศุกร์
วันพฤ
จำวันผิด
แต่ว่าเมื่อวานนี้เขาไม่เอาไงเพราะว่าถามพี่ว่าเอาหรือเปล่าเพิ่นบ่เอาพี่น้องนะ เพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่เอาหลานเพิ่นเอามือมือวันศุกร์
เพิ่นบ่เอานะบ่อยู่
โอเค บ่เอา
เอาไปถามเพิ่นเมื่อกี้นะ
อืมแต่ว่าเมื่อกี้ถามมาแล้วลูกพี่ว่าเอา
<laughs>
เนาะ
ไม่ใช่ลูกพี่ได้
อ่าอ่าคิดว่าเพิ่นโทรสั่งลูกพี่นะเพิ่นอีกก็คิดว่าอย่างนั้นมีก็ฮู้แล้วว่ามื้อนี้เป็นพฤหัสเนาะ
อ๋อ
เพิ่นจะเอาวันจันทร์แล้วก็บางทีบางทีก็วันพุธเนาะก็วันศุกร์ สามมื้อประมาณเนาะอาทิตย์หนึ่งสิเอาสามมื้อเด้พี่น้อง
อันนี้บ่อยู่ว่าหลังอยากสิถามเนี่ยเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่ออิหยังอะนะแดงๆนั่นน่ะคือกระจกนี่
เฮ้ กระจกเอ้ยน่ะแบบว่ารถมาฝั่งนี้ฝั่งนี้น่ะมันเห็นได้
อ๋อนี่ๆๆ
นี่กระจกพี่น้องนี่นี่นี่เพิ่นมีความปลอดภัยคือว่ารถออกชะลอพี่ถ้าถ้าสิแนมเบิ่งฝั่งที่เราบ่เห็นน่ะมันมันสะท้อนมา
อ๋อมันสะท้อนแบบว่า
ว่ามีรถบ่มีรถแม่นอ๋อใบให้ได้นี่กินได้ได้นี่
อันนี้นะ
อ่ะใส่นั่น้น่ะ
โอ เอาคือรู้ใบไห้กับใบโพธิ์
อ๋อ
มันบ่คือกันเนาะบ่ใบโพธิ์มันเป็นเกาหัวใจเนาะ
ใบให้ใบใบโพดมันก็หัวใจเนาะ
อืม
เออ
มากโพมากให้อยู่ซิได้บ่
นี่ ใครว่าอยู่ในประเทศไทยลำบากให้งานลำบากอ่ะ เบิ่งตึกสูงๆพี่น้องปังความตึกเขามันโดยสูงแฮงนี่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่ ห้องหรูๆเลยพี่น้องคันว่าอยู่บ้านเฮานี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้นอนได้ห้องหรูจังซี่ได้
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
นอนเถียงนาแล้ว
อืม
มันจะมีบ่อยู่พี่นี่ก็ยังว่าอยู่พี่นี่บ่ลังก็ยังว่าได้อยู่ห้องห้อง ที่ว่าอยู่ชั้นสี่หั้นนะ
อืม
บ่อยู่ก็อยู่ชั้นสี่บ่อยู่ก็
อยู่ชั้นสี่เนี่ยคันบ้านเฮาเนี่ยคันสิสูงจังนั้นมีแต่ขึ้นต้นตาลเท่านั้นแหละเนาะ
ชั้นสี่ชั้นห้า โอ้คือต้นตาลเท่านั้นแหละบ้านเฮาบ่เชื่อต้นตาลนี่จักซ้ำชั้นสี่หรือบ่
อืม อ่า
เออความสูง
สูงเนาะ นั่นลักยังพี่น้องพี่น้องฮู้บ่ว่าตัดมันเป็น
สาย ลักเสาไฟน่ะ
เสาไฟแห่งสูงเนี่ยเนาะ
โอ้เสาไฟแรงสูง
เออก็ว่านั่นเขาว่าแห่งต่ำมันอยู่ต่ำเนาะนี่มันอยู่สูงเนาะแห่งสูงเนาะ
แม่น
เนี่ยไม่
แล้วก็เห็นบ่อันนั้นสีขาวๆอยู่ในสายไฟ
ลูกยืนโต้นโต้นเพิ่นเพิ่นกั้นเครื่องบินอย่าว่าเครื่องบินบินชนนี่พี่น้องอันนั้นนะ ตามไปคิดเนาะ ก็คือมันสิหุ่งเด้ออันนั้นน่ะตัวปุ่มมันนะ สิหุ่ง
สีขาวๆอยู่ในสายไฟน่ะเห็นบ่สีขาวๆน่ะ
อืมปุ่มมันนะ เนาะมักจะ
แต่ว่าอิหยังสีขาวๆในสายไฟน่ะก็คือแบบว่า อ่าเพิ่น ยามกลางคืนมันเป็นไฟมิมับมิมับมิมับจังซี้เพิ่นเฮ็ดบ่ให้ยนต์ได้บ่หลังคิดว่านะแต่จักแม่นหรือบ่ความคิดความคิด
อืม เออบางบางยนย่านยนชนมันสูงนะ
เออเพราะมันสูงเด้อบ่อยู่
มันเฮ็ดนะ
นี่บ่ได้
อืมนี่
อ๋อใหญ่บ่ได้สูง
โครงเหล็กอยู่จะยาวปุ๊บ สูงเลยพูดน้องเอ้ย
ก็
หลายหลายเมตรไอ้นี่
เล็กนั่งนั่งรอตรงหน้าหลวงพ่อโต
สาวก็งามงามเลยพี่น้องเอ้ยสาว เป็นอะไรงามแฮงเลยพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่นงามเลย
โอ้ย นี่นี่คือบ่อนซักผ้าเด้อนี่ มันซักผ้าแล้วจิระยางเอาใจบ่
อ้าว บ่ซักผ้าบ่ไปอยู่ในหั้น
แม่น
หยอดเหรียญเนาะบ่ไปอยู่
สะดวกสบายเด้อ อ๋อเซเว่นเซเว่นนี่นี่นี่เซเว่นนี่นี่นี่
อ๋อเซเว่นโอ้
แล้ว อืมนี่นี่ เออเซเว่นนั่นน่ะเนาะ
ป้ายเนาะป้ายเทะเลอยู่เลยนี่
เออปะเซเว่นพู
ไงเลย ไปเซเว่น
อืมบ่เคยเห็นได้นี่นะ บ้านเพิ่นมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เพิ่นเอาเบิ่งเนาะ สำหรับที่นี่ก็บ่อีก็สิได้ลำลาไปพาจากพี่น้องไปได้พี่น้องเอ้ย
ครับ
พี่ขอกล่าวว่าสวัสดีครับนะครับผมผมั
สวัสดีคร บผม
ไปเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไปอยู่ในพี่น้องเนาะ
แม่น
ยังขอขอบใจ
ฝากกดติดตามให้บ่าวหลังด้วยเด้อพี่น้องเด้อบ่าวหลังแน่ใจ channel พี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหลังกับบ่าวยิวพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวยิวฝากขอลาไปก่อนเนาะบ่าวยิวเนาะ
ครับสบายดีครับ
ครับ ผม